กำลังจะมารอดูคลิปกับน้าหงอกอย่างเดียวเลย ถ่ายด้วยครับ เลยเสียงลมหายใจก็ฟัง
ปับปับ
มีไฟ
ปับปับ
รอชมเลย
เราได้ไหมครับ เดี๋ยว กางเกงมันลากอยู่
มาจากประเทศอะไรก็ว่าไป
มาแต่จากเกาหลีเหรอ <laughs> พานักท่องเที่ยวจะขึ้นไอ้ภูจอมแตกครับมื้อเนี่ยพี่น้อง
นี่ก็นี่โควิดมา
ไกด์นำเที่ยวทั้งหน้าพุ่นนะ
50 กว่าชีวิตตรงนั้น
ครับ
นักสำรวจขึ้นไปซ้อนห้า
เดินขึ้นเลยภูจอมแตกครับ ระยะทางก็ประมาณกิโลกว่าๆ ครับ
ไปรออยู่ ครับ ครับ
ลืมเสบียงพี่น้อง <laughs> ขึ้นฮอดได้ 10 เมตรนี่แหละ
เออ เอาไว้นั่น เออ
ขาดเสบียงครับ รอเสบียง ให้น้องเขาลงไปเอาแป๊บนึง
ริมแม่น้ำ
เดี๋ยวเดินต่อ
แล้วมันมีน้ำ
ครับ มาฮอดสูงสุดแล้วครับ มื้ออื่นเช้าครับ สิเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้แหละครับเนี่ย นี่ก็เป็นหมู่บ้านสังคมครับ ขาวๆ ต่อริมน้ำโขง ภาพข้างบนเทิงภูไอ้จอมแตกครับ นี่ ตะเว็นก็กำลังค่อยลงจะถึงไอ้ยอดภูเขาแล้วครับ ยอดภูแล้วเนาะ อันนี้ก็เวลา 5 โมงครับ 5 โมง 5 นาที มื้อแลงก็ได้ปลานิลย่างนะครับ
ปลานิลครับ ปลานิล
พรานปีเพิ่นจัดการ
ได้ปลามาสองตัวไหม
สองตัว
5 โมง
อื่นเช้าก็สิพาเบิ่งไอ้พระอาทิตย์ขึ้นครับ ว่ามันจะงามบ่ มีเมฆ มีหมอกบ่มื้ออื่นเช้า
เขาเลี้ยงมากินนะ อ๋อ
ก็ขออนุญาตใช้ฟืนเด้อครับ มื้อนี้เด้อ ห้ามดราม่ากัน เพราะว่ามันได้ใช้ฟืนย่างปลาครับ
งั้นถ้าพี่นอนเปลพี่ก็เอาผ้าห่ม ถ้านอนก็เอาถุงนอน เฮ้อ มัน
เอาใหม่อันนั้น ไหนวะ
นี้ก่อน มีเห็ดมีอะไรมันได้
ตะเว็นก็เริ่มค่อยตกดินแล้วพี่น้อง หน่อยเดี๋ยวพาเบิ่งตะเว็นลับฟ้า นอนไสหัวหน้าสุด
มันหลายหม่องสุดเลย
เอาหลายหม่องเต้
มันต้องอยู่ไม่คนนี้
บ่ ครับ บรรยากาศตะวันกำลังตกดินครับ นะ ตะวันคอยป่าแล้ว กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วครับ
แม่ไม่ได้เอาแว่นตามา
เริ่มตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง กำลังเตรียมกับข้าวแลงครับ บรรยากาศทั่วไป
บอก อันนี้แค่นี้ เป็นนี่นะ
เนี่ยเราแค่พวกนี้มาใส่บักม่วงของแมงวันนี่
ไหนนะ
เนี่ยบักม่วงของแมงวันนี่
มาเนี่ย ตัวหันตีนทางไหน
ก็หันหัวขึ้นมา
ตัวหันตีนเราหัน
มืดแท้ครับ บรรยากาศก็เริ่มค่ำมืดแล้วครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
ย่างปลากับย่างเนื้อครับ
ย่างหมูย่างไส้
ย่างไส้หมู ครับ อันนั้นก็เห็นไฟฮิบฮิบฮิก็อำเภอสังคมครับ ซูมให้ ครับ บรรยากาศยามแลงครับ
เปิดอินเทอร์เน็ตให้ผมหน่อย
เลาะริมโขง
ก็เปิดแล้วไง
เปิดแล้วมัน
ฮะ
มันไม่
ทำไมไม่เข้า นั่นไง เปิดหรือยัง
ตะเว็นก็เริ่มค่อยบาลงแล้วครับ เริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง
พูดเดียว พูดเดียว ลีลาแท้
ตาดีกว่ามั้ง
ฮะ
กินน้ำตา
ใคร
เมาจนฟิวขาด
นี่ก็ประมาณตี 5 ครับ
เออ คนหนึ่งก็เมาก็ยัง คนหนึ่งก็เมาก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ
พระอาทิตย์ก็ยัง มื้อนี้บ่มีหมอกครับพี่น้อง
เจ้าของนอนตกเปลบ่รู้เรื่องด้วยนะ
ใคร
เนี่ย
อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดครับมื้อนี้ จะสิเบิ่ง ได้เบิ่งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน แต่ขนาดนอนยังลุกใส่หมวกก็ยังรูปหล่อคือเก่าเนาะ โอ้ ขนาดนอนยังมีมาตรฐานเนาะ
ขนาดนอนก็ยังใส่หมวกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา
เออ นี่ละ
สาวน้อยหมวกแดง อันนี้บ่แม่นเนี่ย บ่าวน้อยหมวกแดง
บ่แม่นเด้อ หนุ่มผู้สูงอายุหมวกแดง พู้นนะ หูดังนะ ไอ้หยังไหลออกมาจากหูดังนะ
น้ำตา
น้ำตา
เออ แจ้งอยู่ ครับ อันนี้ประมาณตี 5 ครับ ตี 5
ตี 5 59 เนาะ
ครับ เกือบจะ 6 โมง
ยังบ่ถึงตี 5 60 เลย
ว่าจะเบิ่งหมอก บ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <laughs> มันบ่หนาวแล้ว
เอาไฟ สงสัยไฟไหม้ ไฟไอ้พระอาทิตย์ไหม้เมฆมาเนี่ย หมอกบ่มีเนาะ
ดูไอ้พระอาทิตย์ขึ้นเอาพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าหมอกอะออกจางๆ แหน่หน่อยหนึ่งครับมื้อนี้ เวลา 6 โมง 19 นาทีครับ
เอายังเหลืออยู่ดิ กินไหมปะ กินยัง เออ ยังบ่มีเลยเนี่ย กินบ่ได้ เสียงบ่มีแล้ว
โอ้ สงสัยจะลม
หมอกบ่ค่อยเยอะครับมื้อนี้
เออ เสียงไม่มีเลยเนาะ
เสียงหมดเลย เมื่อคืนร้องเพลงอีก เสียงไปเลย
ก็สิเป็นน้ำโขงครับ ที่หมอกพอมัวๆ ครับ
ว่าสิอัดเสียงคนกวนวะ ขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวขอเห็นยางลุกมาเลยพี่
พระอาทิตย์จะขึ้นอยู่ที่จุดนี้แหละครับ
ไม่ใช่ มาไหนอะโทรศัพท์
บรรยากาศยามเช้า 6 โมง 20 นาทีก็บ่ค่อยแจ้งปานใดครับพี่น้อง
อ้าว ก็ตื่นกันหมดแล้ว ยังไม่ตื่นอีก
ยังแต่ผู้บ่าวส่ำน้อยเพิ่นบ่ทันตื่น
น้อยใจ
นอนยังบ่ตื่น
คนน้อยใจยังไม่ตื่น
น้อยใจนอนเนี่ย ผู้บ่าวส่องบ่าวหงอก บ่าวหงอก
ผมหาโทรศัพท์ผมยังไม่เจอเลย
ฮะ เอาก็วาง
ครับ แสงตะเว็นยามเช้าพี่น้อง ตะเว็นว่าซั่น <laughs> พระอาทิตย์ <laughs> 6 โมง 33 นาทีพี่น้อง ก็รอดู แต่ว่ามื้อนี้หมอกบ่มีครับ บรรยากาศทั่วไปยามเช้าครับ 6 โมง 6 โมง 33 นาทีครับ
มีแต่อายหมอกเข้า
อายหมอกเข้า
ยังบ่ได้นึ่งข้าวเทื่อ
แต่ช่วงไอ้ธันวาเนี่ยจะมีหมอกอยู่ครับ มันไอ้
แม่
อันนั้นมาแล้วหมอกบ่ค่อยมีครับ
ขอเสื้อตัวนี้ให้พี่เพชร
บรรยากาศยามเช้า
หมวกก็หมวกแดง รองเท้าก็รองเท้าแดง เสื้อก็ต้องเสื้อแดง
เอาไหม
กระเป๋าก็ต้องกระเป๋าแดง
เออเนาะ
เออ
ดูจุดที่เห็นนั่นเขาเอิ้น
แดงไหม
พี่เพชร จุดที่เห็นอยู่ไอ้เป็นไอ้น้ำโขงอันนั้นเขาเอิ้นเวิงนาคาบ่
เนี่ยเฮาอยู่ เวิงนาคา
บนทางสามตลบไอ้ ฮะ บนทางสามตลบบ่เนาะ ไอ้เนาะ
เวิงนาคีครับ ก็ให้เบิ่งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหมอกมันบ่มีครับ แต่ช่วงไอ้ธันวา อันต้นปีใหม่นี่สิมีอยู่
ต้องถ่ายไหม ถ่าย กูจะย้อน กูจะย้อน เดี๋ยวกูจะย้อนให้
ยังไงย้อน
ครับ พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ
ก็ทำขนมเลยเนาะ
ไปนั่งคิดว่า
เลยภูมาแล้วนะ มันน่าจะคาบภูเนาะ
ครับ
คาบไปว่าอะไร คาบไปว่า
พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ
คาบไปว่าเคี้ยว
เห็นไหม มันขึ้นตรงระหว่างปากถ้ำ
นี่ก็เขาเอิ้นไอ้เวิ้งนาคาบ่ครับ แม่นบ่ เวิ้งนาคีบ่ เออ <laughs> นาคากับนาคีนี่คนละอย่างกันบ่
ตรงปากถ้ำ
นาคี ครับ ไปนั่งพิจารณาว่าไห้ตอนไหนวะ ที่บอก
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
บังคับให้สมพงษ์โทร โทร โทร
โอ้ เขาบล็อก
โอ้
เจ้าไง
พ่อเลี้ยงอีกินยังมันคือไม้ดำ
บรรยากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดครับพี่น้อง ช่วงเช้า
เขาเขียนออกไกลๆแล้วกัน
ถ้าประมาณต้นเดือนไอ้ธันวา สิ้นเดือนนี่หมอกจะเยอะอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้หมอกก็บ่ค่อยหลายปานใด
ผู้สาวเบิดคืน โอ้ น้องสาวผู้สาว
เดี๋ยวบ่แซงมันใส่กับก้อนขี้ฟ้ามันเหมือนแซง โอ้ ยังงามเป็นแผ่นเลย
พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ
ตอนนี้ยิ่งสวยเลย โอ้โห
หมอกก็จางๆหน่อยหนึ่งครับ ช่วงเช้า
อันนี้นะ
อยู่เอ็นภูจอมแตกครับ ถ้ามาเบิ่งมาเที่ยวก็มาได้ครับ แต่ว่ามีหมอกอยู่ทางนี้อยู่ครับ นี่ หมอกจะขึ้นอยู่ทางนี้อยู่พี่น้อง <laughs> ครับ เป็นหมอกอยู่ทางนี้อยู่ครับ
แต่ว่า
เฮียคนไหน
แต่ช่วงไอ้ธันวา ช่วงหน้าหนาวนี่หมอกจะเยอะอยู่ครับ แต่นี่ เอา
ถ่ายด้วย โอ้ พ่อเลี้ยง เอาที่นี่ บ่ได้ บ่ได้สั่ง
เดี๋ยวหาไอ้จุดหม่องมันดีๆก่อนเนาะ ต้นไม้ก็บังอยู่หน่อยนึงเนาะ เป็นต้นนี้ครับ หมอกก็สิมาขึ้นอยู่แถวๆนี้ครับ <laughs> มีอยู่ครับ แต่ว่าขึ้นคนละจุดครับ หมอกก็มีอยู่หน่อยนึงอยู่ พระอาทิตย์ขึ้น หมอกจะมาขึ้นอยู่ไอ้ทางจุดบ้าน
เขาจะเอาทางนี้
บ้านเจือง บ้านไอ้สังกะรีนาขามครับ
ด้วยเนี่ย ไปเอาทำไมอย่างนั้น
เจ้าไปเอากีตาร์ เอาสร้างกีตาร์ที่ตอนมันบัง มันบังเจ้าเบิดมึงนึงอะ
โซนนั่นเอง พี่เวท ไอ้เวท
เดี๋ยว เจ้าลองทำท่าจิบๆ ดิ บ่แม่น เจ้าอยู่นี่ เจ้าทางที่
เอาไหม
เดี๋ยวได้อีก
ต้องให้มันตรง ตรงพระอาทิตย์
เดี๋ยวขึ้นมาอีก เดี๋ยว จับมุมกล้อง กล้องเนี่ย เจ้าใหญ่มา เจ้าใหญ่มา มาอีก ไกลๆ ไกลๆ เลย
แต่หมอกก็มีอยู่ครับ
ขึ้นบน
ถ้าอยู่ช่วงหน้าหนาวเนี่ย หมอกจะขึ้นอยู่ทางทิศนี้แหละครับ หลาย ริมโขงครับ อันนี้หมอกก็มาขึ้นอยู่ทางนี้ก็บ่ค่อยผิดหวังปานใดมื้อนี้พี่น้อง มีอยู่ <laughs> มีให้เบิ่งอยู่ครับ เป็นหมอกครับ บรรยากาศยามเช้าครับเนี่ย
เออ โอเค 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 หันหน้ามาเลย
ทีมงานก็พากัน
หันหน้ามา มือถอยไปนะ
ถ่ายรูปถ่ายหยังเว้ากัน <laughs> ก็รบกวนหน่อยหนึ่งเด้อ
พอ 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 ถอยอีกหน่อยนึง เออ ได้ละ ได้ละ ถอยอีกหน่อย
บรรยากาศยามเช้าครับเนี่ย
ถอยอีกนิดนึง
บ่ผิดหวังครับมื้อนี้ มีหมอกอยู่ครับ
ขึ้นมาอีกหน่อยนึง เออ
ครับ นะ เดี๋ยวปรับแสงให้ หมอกหลายอยู่ครับมื้อนี้
ใครจะกินอีกไหมกาแฟน่ะ
ภูจอมแตกครับเนี่ย